สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะไปรีวิวบ้านนะครับ
บ้านสวยๆ
บ้านที่สวย
ที่หลังสนามกอล์ฟกินวาเล่
ๆตรงนู้นนะครับ ตรง
ภูเขา
บนภูเขานู่นแหละครับ เราจะไปกัน
mountain
ไปชมกัน ไปกันเลย
ไปกันเลย
ไปละ
นะอะไรไปยัง
เจฟก็พูดเลย แบบนี้
วันนี้เรามาชมบ้านรีวิว สวยๆหลังสนามกอล์ฟกินวาเล่นะครับเนี่ยเข้าไปดูบ้านสวยๆ ถ้าท่านสนใจก็มาหาจับจองพื้นที่ได้ บรรยากาศ ติดภูเขา แล้วก็มีสนามกอล์ฟ ทางเข้าออกสะดวกวันนี้เรามาชมบ้านตัวอย่างนะครับ บ้านสวยๆครับถ้าท่านสนใจก็มาดูพื้นที่แถวนี้ได้แถวหลังสนามกอล์ฟกินวาเล่นะครับ วันนี้เรามาชมตัวอย่างบ้านสวยๆให้ท่านดูว่าบ้านสวยขนาดไหน ได้ เรา มาดู ความสวยงามของสนามกอล์ฟกินวาเล่ รีวิว ครับที่พื้นที่ภูเขา มีต้นปาล์มมีบรรยากาศสวยงาม ติดภูเขาติดแหล่งน้ำอย่างดีเลยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ่ายรีวิว
<laughs> สวยๆนะครับ วิวสวยๆ
บ้านสวยๆ
บ้านสวยๆนะครับ
พื้นที่
บ้านทรงโมเดิร์น
โมเดิร์นสมัยใหม่ถ่ายสวยมากเลยดูดิ
นะ
ถ่ายไป
ใครสนใจ
รีวิวบ้านโมเดิร์นสมัยใหม่
นี่ก็จะเป็นเจ้าของบ้านนะครับ เป็นฝรั่ง
บ้านพร้อมอยู่แล้วสร้างเสร็จแล้ว
พร้อมอยู่
ภูเขาลองถ่ายไป บ้านสวยๆ วันนี้ พาพูดไปเรื่อยๆดิออกต้นถ่ายออกไป
ผมก็พูดไม่เป็น <laughs> เป็นเจ้าของบ้านนะครับฝรั่ง
บ้านโมเดิร์นสมัยใหม่ สร้างเขา สวยงามติดภูเขา รีวิวสวยตรงนี้ภูเขา ถ้าท่านสนใจก็มาดูบ้านตัวอย่างได้ที่นี่ใช่ไหม
ใช่
ในหลังสนามกอล์ฟกินเล่หินสามชั้นเนี่ย เป็นทำเลที่เป็นทำเลดีมากเลย รีวิวบ้านสวยๆติดภูเขาติด แหล่งน้ำถ่าย แหล่งน้ำ อันนี้บ้านตัวอย่าง
ตัวอย่างอ่ะ
อันนี้บ้านพร้อมปลูก ตอนนี้บ้านพร้อมปลูกเขากำลังปลูกอันนี้เจ้าของสร้างเองนะครับ
อ๋อ
งบประมาณน้อย
<laughs>
บ้านสวยๆ อันนี้เจ้าของสร้างเองนะ เป็นช่างเองด้วยแล้วก็เนี่ยดู footing นะครับสวยมากเลยเขากำลังทำ footing แล้วมี ทำพื้นที่อย่างดีเลย อันนี้บ้านพร้อมอยู่
บ้านพร้อมอยู่
สร้างเอง บ้านฝรั่ง บ้าน ภูเขาที่กำลังสร้างอยู่เป็นรีวิวที่สวยมากนะ มีธารน้ำมี บรรยากาศดีมากเลย ถ้าท่านสนใจก็มาชมวิว ใน เนี่ยหินสามชั้นหลังสนามกอล์ฟกินวาเล่ใช่ไหม เป็นบ้านที่สวยมากมี
ใช่
เนี่ยช่างกำลังทำงานอยู่
ใช่
พื้นที่สวยถ่ายนู่นถ่ายแนวถ่ายโนนแล้วก็ถ่ายที่สูง ถ่ายบรรยากาศจะเห็นสวยไหม อันนี้บ้านตัวอย่างที่ คนมาสร้างบ้านอยู่แถวหลังสนามกอล์ฟกินวาเล่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยดูรีวิว สวยมากเลยครับถ้าท่านสนใจก็มา ดูแล้วก็มาสามารถมา หาซื้อชมหรือบ้านตัวอย่างมา
มาชม
ดูได้เลย บรรยากาศดีมาก หลังสนามกอล์ฟ
แล้วเราก็จะกลับนะครับ เรามา
ผมรีวิว
ชมรีวิวแล้ว รีวิวบ้าน
ยังไงที่แม่ที่บอกว่าที่ญาติที่
อืม
ไหนวะ
นี่เหรอ อืม
นี่ไงเดี๋ยวนี่เลยถึงนี่เลย
อืม
200 ตารางวาถึงนู่นถึง ญาติอยู่ดอนเมือง เราจะมาดู
อืม
จะสร้างต้นปลูกต้นไม้ ซื้อไว้ผ่อนมาปีนึงแล้ว
อืม
ที่สวยอยู่ใช่ปะ เป็นที่ตรงนี้พอดี
อืมตรงนี้
มันก็สวยนะเห็นไหมสวย
ใช่
ไอ้สวยไหมถ่ายต้องถ่ายมุมกว้างดิต้องถ่ายมุมกว้างดิติดเนี่ยเห็นไหมมันก็สวยมากเลยเห็นไหม เห็นไหม บ้าน นี่เป็นบ้าน ฝรั่งที่เขามาสร้างไว้ ในโซนเนี่ยโซน หินสามชั้นเนี่ย ติดสนามกอล์ฟเป็น ในพื้นที่ บรรยากาศดีมากเลย
ครับสำหรับคลิปนี้เรามารีวิวนะครับ บ้านสวยๆ
บ้านตัวอย่าง
บ้านตัวอย่างนะครับ
ที่สร้างเสร็จพร้อมอยู่แล้ว
พร้อมอยู่
พร้อมอยู่ modern ก็ถ่ายอย่างนี้บ้าน ได้ modern บางทีคนกดติดตามไปก็ไม่รู้บ้าน
ฝั่งนั้นก็จะเป็น บ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
บ้านที่บ้าน เป็นบ้านที่อยู่หลังสนามกอล์ฟ โซน mountain วิวสวย
ครับ สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับไปรีวิวอีกที่หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ